มาครับท่านมาชมรวมกระดานมันๆใน อี พี ที่หนึ่งร้อยสองนะครับมีทั้งหมดหกกระดานสามท่านนะครับท่านละสอง
ในกระดานแรกเป็นกระดานเดินหลังนะครับ ผมเล่นดาวกระจายทรงสามเรียง เออ เอาชื่อนี้ดีกว่านะครับ อืม เป้าหมายเราจะต่อกัดหางไปลงตากดนะครับ ถ้าฝั่งนั้นไม่ต่อไว้ เขาต่อไว้เราก็ขยับสามมาเจ็ดครับ เล่นดาวเหนือ มาดูครับทีนี้เขาจะเดินตัวไหนนะครับเพื่อนๆ เขาขยับยี่สิบสามสิบเก้าเราก็ยกขึ้นไปครับ เตรียมตัวจะต่อลงไป เขาขยับแทรกกินจังหวะนี้เราแลกคนละตัวนะครับ มาถึงตรงนี้ครับ เราเซียนเขาบอกว่าฝั่งนั้นติดแพ้ <laughs> มาดูครับว่าจะจริงหรือเปล่า ถ้าเราเดินถูกนะครับในกระดานนี้เราชนะได้แบบง่ายดายนะครับ แต่จังหวะต่อไปนี้ครับเพื่อนๆ ผมขยับผิดนะครับ ยี่สิบสอง สิบหก ขึ้นไป
เพราะคิดว่าเลยมาถึงจุดนี้แล้วคงไม่มีใครชนะเราได้ประมาณนั้นแหละครับ
เดินแบบไม่ได้อ่านนะครับ เพราะคิดว่าฝั่งนั้นยังไงก็ไม่ชนะนะครับ ทีนี้จะชนะก็ลำบากแล้วนะครับ จึงตัดสินใจขยับแทรกกินขึ้นไปเลย เขาก็สวนทันทีครับให้เราเลือกกิน ซึ่งเราก็ต้องเอาตัวบนกินขึ้นไปครับ พร้อมกับขยับเข้าฮอตกินครับตาสามสิบเอ็ด สรุปเสร็จการแลกกันไปกันมาครับ คนละสองตัวมาตกอยู่ในรูปนี้ครับ เขาเข้าฮอตตาสามไม่ได้นะครับ เพราะจะติดสองเราทันที เลยขยับเข้าตาสี่ เราก็ขยับฮอตมากดเลยครับ ตาสามไว้นะครับ ทั้งฮอตทั้งเบี้ยนะครับ ตาสี่และตาสิบเอ็ดยืนแข็งทื่อนะครับ ขยับไม่ได้ <laughs> เราก็ขยับเบี้ยเราขึ้นฮอตอีกหนึ่งตัว จะมาเข้าฮอตก็ต้องมีฟรีสักหนึ่งตัวแน่นอนละครับ เพื่อนๆว่าจริงไหมนะครับ เราขยับเบี้ยจอฮอตในทันที เตรียมตัวเข้ากินนะครับ เขาจะขยับมาต่อฮอตเราเข้ากินเลย จะเสียสองหรือจะเสียสามหรือจะเสียหนึ่ง ทุกทางเลือกมีสิ่งที่ต้องเสีย <laughs> มีค่าใช้จ่ายนะจ๊ะ สรุปให้เรากินทีละตัวนะครับ แต่ก็โดนไปทั้งสามตัว และก็ตัวที่สี่กำลังจะมา เกมจบตรงนี้นะครับ เขาขยับให้กินจนหมดเกลี้ยงครับในกระดานแรกเป็นของเราไป ไปว่ากันต่อเลยครับในกระดานที่สองซึ่งเป็นกระดานเดินก่อนของฝั่งเราบ้างครับ ผมขยับขึ้นค้ำกลางกระดาน เพราะนั้นก็ลำเลียงพลขึ้นมาครับเป็นห้าแต้มเบื้องต้นนะครับ ก่อนจะขยับแทรกยกสูงขวาขึ้นครับ ผมจำเป็นต้องขยับปิดนะครับในจังหวะนี้ ปิดเป็นมาตรฐานนะครับ ฝั่งนั้นเล่นแต้มสี่พยานนะครับ ผมขึ้นมาตรฐานเต็มรูป ฝั่งนั้นเป็นจระเข้ฟาดหางหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ น่าจะใช่เลยนะครับ ผมขยับสาม สอง ยี่สิบแปดนะครับ พร้อมกับยกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ขึ้นไป ขยับไปตาสิบเก้าไม่ได้นะครับ จระเข้จะฟาดหางนะครับเพื่อนๆ เออ เจ็บเลยนะครับ ผมจะบอกให้ <laughs> ฝั่งนั้นขยับหนีบสองข้างขึ้นมาครับ เราก็จำเป็นต้องต่อไว้นะครับ ในแต้มนี้ ต่อขึ้นไปเลยครับ นี่ไง ต่อไปกดไว้นะครับ ไปคุมกลางกระดาน เขาขยับหกมาสิบ เรายกสามเอ็ด ยี่สิบเจ็ดขึ้นไปนะครับ เพื่อนๆ ถ้าขยับหนึ่งมาหกนะครับ เราก็จะเส้นนะครับ ยี่สิบสอง สิบเจ็ด แล้วค่อยกดสอง เข้าฮอตทันที แต่เขาขยับหนึ่งมาห้าครับ เราก็หันมาเล่นแต้มนี้ครับ โดยการเส้นซะก่อนหนึ่งทีนะครับ แล้วก็แทรกกินขึ้นไป ซึ่งก็จะได้กินคืนแน่นอนนะครับ ในแต้มนี้นะครับ จังหวะต่อไปนี้สำคัญนะครับ เพื่อนๆ เขาขยับแทรกกินเรานะครับ เราปล่อยเลยนะครับ ให้กินนะครับ พร้อมแถมไปอีกหนึ่งตัว ในจังหวะนี้แล้วค่อยกดสามโซนิคอมไปเลยครับ นี่เนี่ย มันเข้าสูตรนะครับเพื่อนๆไม่มีอะไรมากมายหรอกนะครับที่เหลือก็เสร็จเราอยู่แล้วครับเขาเดินให้เรากินจนหมดเกลี้ยงเหมือนในกระดานแรก
ไปลุ้นต่อครับในกระดานที่สามที่สี่นะครับเพื่อนๆซึ่งเป็นของอีกหนึ่งท่านนะครับ ท่านละสองกระดานอย่างที่บอก
ในกระดานแรกเป็นกระดานเดินหลังนะครับผมเล่นเป็นทรงดาวฝั่งนั้นเป็นมาตรฐานนะครับแล้วก็ขึ้นแต้มดาวกระจายนะครับดาวกระจายทรงสามเหลี่ยมโอ้หลายชื่อเสียเหลือเกิน <laughs> ในจังหวะนี้ฝั่งนั้นขยับแทรกกินครับผมเลยยกขึ้นให้เลือกครับเป้าหมายเราจะไปลงตากดนะครับตายี่สิบสองซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ว่าอย่างนั้นนะครับจะทำให้คู่แข่งเดินลำบากนะครับเดินยากขวางหน้าบ้านเขาไว้ เขาขยับลงมุมด้านซ้ายครับผมดันเบี้ยขึ้นให้ระวังล่มเป็นพอนะครับอยู่ใกล้ฐานเขาอย่างนั้นถ้าระวังล่มได้เราก็ได้ประโยชน์ครับขยับขึ้นจังหวะนี้นะครับสองกักสี่เบี้ยเราสองตัวทำให้สี่ตัวข้างบนนั้นเดินลำบากทีนี้เบี้ยเขาเดินได้อยู่สองตัวนะครับตอนนี้เหลืออยู่ตัวเดียวและตอนนี้ก็หมดทุกตัวและถึงตรงนี้เดินตัวไหนก็น่าจะแพ้แล้วเพื่อนๆว่ายังไงครับใช่หรือเปล่าหรือผมคิดไปเองในจังหวะนี้เขาก็หาตัวเดินอยู่นานนะครับก่อนจะขยับแทรกกินเราก็ปล่อยเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยกดสองจังหวะนี้แต่ยังไม่ได้กินครับเขาตัดสินใจยอมแพ้ไปก่อนครับในกระดานแรก ไปว่ากันต่อในกระดานที่สองเลยนะครับซึ่งเป็นกระดานเดินก่อนของฝั่งเราบ้างครับผมขยับขึ้นค้ำกลางกระดานไว้นะครับ ฝั่งนั้นขยับเป็นสามเรียงเหมือนกันกับเรานะครับพร้อมกับต่อลงไปด้านขวาเออเพิ่งเคยเห็นนะครับแต้มนี้ฝั่งนั้นเดินไวเดินคล่องมากเลยนะครับเราก็ต้องคล่องด้วยว่าอย่างนั้นเขาขยับลงบุกบ้านเราเลยนะครับผมจำเป็นต้องขยับสามเอ็ด ยี่สิบเจ็ดขึ้นไปครับก็ว่าจะดองไว้กินสองนะครับแต่เขาไม่ยอมเขาดันขึ้นมาเลยให้จำไว้เลยนะว่าความเสียหายครั้งนี้เธอเป็นคนเริ่มนะครับเขาบุกเราก่อนเราก็จัดการพังบ้านเขาซะเลยนะครับในจังหวะนี้กินสองสลับดอกขึ้นไปนะครับไปจ่อที่ฐานเขาเดินลำบากนะครับเราจ่อฐานอีกแล้วครับทุบฐานอีกรอบนะครับยิ่งตัดสินใจเข้ากินอย่างนี้นะครับเราก็ส่งให้ตัวร่างกินแล้วขยับขึ้นกักครับหนึ่งกักสามว่าอย่างนั้นอีกเออ <laughs> ก็คิดไปเรื่อยนะครับจังหวะนี้ก็ต่อขึ้นไปเลยนะครับเพื่อนต่อขึ้นไปช่วยกันนะครับทีนี้ฝั่งนั้นจะเดินตัวไหนหมากเราได้เปรียบนะครับเพราะว่าหมากเรามีอิสระเยอะกว่านะครับฝั่งนั้นต้องขยับให้เราไปเข้าฮอตนะครับในจังหวะนี้ ก็เข้ากินทันทีต้องมีตัวสังเวยเราแน่นอนครับถ้าฝั่งนั้นจะถึงฮอตนะครับเรากักไว้แล้วก็สังเวยมาหนึ่งตัวพร้อมกับกดไล่นะครับเข้ามุมตาสามสิบสองเข้าได้ตาเดียวนะครับแล้วก็ไม่รอดเรานะครับในกระดานที่สองเสร็จเราไปครับไปว่ากันต่อเลยนะครับในกระดานที่สามซึ่งเป็นกระดานแถมนะครับเพื่อนแถมไม่หนึ่งกระดานนะครับเพราะว่าเล่นแต่ละเกมจบไวเสียเหลือเกินเดี๋ยวไม่จุใจว่าอย่างนั้นนะครับ ผมขยับเป็นสามเรียงฝั่งนั้นก็สามเรียงอีกแล้วนะครับแต้มนี้ผมเคยลงไปแล้วนะครับแต่ฝั่งนั้นไม่ยอมกินให้ครับตัดสินใจยอมแพ้ไปซะก่อนวันนี้มาดูคนนี้ครับ คนนี้ใจดีเดินจะสุดกระดานจบเกมไปเลยนะครับ ในจังหวะนี้ครับผมขยับแทรกหนีบสองข้างฝั่งนั้นตัดสินใจต่อขึ้นมานะครับ เขาต่อขึ้นมาเราก็ยกขึ้นกันครับยี่สิบหก ยี่สิบสามขึ้นไปกันไว้ก่อน เขาขยับสองมาหกเราเส้นแล้วก็ขยับขึ้นจะต่อสองเพื่อกินคืนนะครับ ฝั่งนั้นตัดสินใจไม่ให้กินนะครับ ไม่ยอมเราก็ไล่ลงไปครับ เขาสบจังหวะแทรกกินจังหวะนี้เราปล่อยนะครับ เพราะว่าคนละตัวไม่เป็นไร จังหวะนี้เขาขยับ สิบสี่ สิบเจ็ด ลงไปนะครับ เราก็ดันเบี้ยขึ้นมุมซะก่อนนะครับ เข้าฮอตยังไม่ได้ไม่ใช่อะไรหรอก เขาขยับจะเข้าฮอตทีนี้เราเข้ากินทันทีนะครับ ขยับสามมาแปดไม่ได้นะครับ เพราะว่ามีเบี้ยเบอร์ยี่สิบสองอยู่โดนสองนะครับ ถ้าขยับเบอร์ยี่สิบสองหนีก็โดนสองเช่นเดิม เลยตัดสินใจขยับเบี้ยหลบนะครับ เราก็โยนให้กินซะก่อนสองตัวแล้วค่อยกดสี่สวัสดีครับจังหวะนี้ครับนี่เนี่ย <laughs> เขียนว่าจบตรงนี้เลยนะครับเพื่อน
ไปว่ากันต่อครับในกระดานที่ห้าที่หกนะครับ ซึ่งเป็นกระดานสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งท่านนะครับ ท่านนี้ก็สองกระดานครับท่านสุดท้าย แล้วก็เป็นกระดานเดินหลังของฝั่งเรานะครับ ฝั่งนั้นเดินก่อน อี พี นี้ยาวหน่อยครับถึงสิบนาที
ในขณะนี้ผมเป็นไข่กระปอมก่อนนะครับ เบื้องต้นนะครับ ก่อนจะขยับกางแขนออก ฝั่งนั้นเป็นมาตรฐานนะครับ เราจะเอาไข่กระป๋อมสู้มาตรฐาน มาดูครับว่าจะสู้ได้ไหมนะครับ เตรียมตัวต่อกันหางไปลงตากดนะครับ ฝั่งนั้นไม่ยอมอยู่แล้วครับ ขยับต่อขึ้นมา ตรงกลางกระดานนี้เป็นของฝั่งนั้นเลยนะครับ เขายึดไปเรียบร้อยนะครับ เราต้องทยอยออกมุม และจังหวะนี้จะต่อสองเราอีกนะครับ เออ เราก็ต้องขยับหลบนะครับ พอขยับหลบปั๊บพวกก็ต่อทันทีนะครับอ่าต่อขึ้นมาจะเข้าฮอตซะแล้วเราจะเป็นต้องขยับขึ้นนะครับ สิบสาม สิบเจ็ด เพื่อจะเอาเบอร์สามสิบเอ็ดนี้ออกจากตำแหน่งนะครับ แล้วเราค่อยยกกันนะครับ สามมาแปด ถ้าเบอร์สามสิบเอ็ดอยู่ในตำแหน่งเราจะยกกันไม่ได้นะครับ สามมาแปด เราจะโดนสอง สิบห้า สิบเอ็ด ทันทีเราจะแพ้นะครับ ทีนี้มาตกอยู่ในรูปนี้มาดูครับว่าเขาจะเดินตัวไหน ถ้าเดินพลาดก็มีสิทธิ์แพ้เช่นกันนะครับ ฝั่งนั้นเขาคิดอยู่นานครับแต้มนี้ ก่อนจะตัดสินใจขยับลงมา เราก็ขยับขึ้นไปครับ แปด ไปสิบเอ็ดและจังหวะนี้เราก็คนละตัวละกันนะครับ ชะลอเขาให้ช้าลงไปสักหนึ่งจังหวะก็ยังดี ในจังหวะนี้เขาเลือกเข้าฮอตนะครับ เข้าตาสองเราก็คนละตัว แต่เขาเข้าตาสามเราก็แทรกกินเช่นเดิมนะครับ เขาไม่ให้กินอย่างที่เราหวังนะครับ เขาขยับหลบเราก็ขยับเบี้ยขึ้นมุมก่อนครับหนึ่งจังหวะแล้วค่อยจะเข้ากินทีหลังนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นแต้มที่ดีหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆคิดว่าไง เขาขยับฮอตกดไล่ทันทีนะครับ เราขยับหลบพร้อมแทรกกินนะครับ จังหวะนี้เขาปล่อยกินนะครับ แล้วก็ต่อฮอตเราทิ้งในทันที ทีนี้มาเหลือสามสองนะครับ มาดูกันครับว่าเขาจะกดเราอยู่หรือเปล่านะครับ เราดันเบี้ยตัวสูงขึ้นไป พร้อมกับจ่อฮอตไปเลยนะครับ เราจะเอาเบี้ยตัวล่างเส้นนะครับ เพื่อจะเข้าฮอต เพื่อที่จะเอาเสมอแค่นั้นนะครับ ชนะคงไม่ได้ รอดมาได้ นี่ก็ถือว่าบุญนะครับ เออ ในจังหวะนี้เราก็ตัดเสมอเลยนะครับ เพื่อนๆจะได้ง่ายๆครับ ไปว่ากันต่อเลยในกระดานที่สองดีกว่านะครับ รอดบุดบิดนะครับ ในกระดานแรก ไปว่ากันต่อเลยครับ ในกระดานที่สองในกระดานนี้เป็นกระดานเดินก่อนนะครับ ผมขยับขึ้นค้ำกลางกระดานไว้ครับ ฝั่งนั้นเป็นห้าแต้มครับ เบื้องต้น ผมเล่นกึ่งสามเรียงนะครับ เขาขยับลงเหมือนจะเป็นกล่องโจรนะครับ เราก็เล่นตามที่เราคิดไว้นะครับ ปล่อยเขาไปเลยครับ จะเล่นอะไรก็เล่นไป ผมขยับขึ้นลำเลียงพลไป ฝั่งนั้นก็ขยับเข้าตำแหน่งกองโจรเต็มตัวครับผมเล่นกันไกลนะครับในกระดาษนี้สู้กับกองโจรส่งห้าแต้มนะครับเพื่อนๆกันไกลนี่ก็ระวังล่มให้ดีๆนะครับเพราะว่าเบอร์สามสิบเอ็ดนี่มันลอยมันหลุดนะครับแต่ผมมองดูแล้วเขาล่มไม่ได้นะครับเลยขยับขึ้นแล้วทีนี้มาดูฝั่งนั้นครับว่าจะเดินตัวไหนนะครับในจังหวะต่อไปนี้เขาขยับหนึ่งมาห้าเหมือนจะต่อนะครับตั้งป้อมอย่างนี้เราต่อก่อนนะครับเออจัดก่อนเลยนะครับเราจะขยับไปยึดเนินสิบสี่นะครับยุทธการยึดเนินสิบสี่นะครับขยับขึ้นไปครับไปกดไว้เลยไอ้เนินสิบสี่ที่เรายึดไว้นี่ครับทำให้เขาเดินลำบากเขาต้องการจะยึดคืนนะครับขยับสองมาหกนะครับเราก็ดันเบี้ยขึ้นไปครับเพื่อปกป้องเนินสิบสี่นะครับเออ เขาลุกขึ้นเข้ามาขยับแทรกกินนะครับเราก็จำเป็นต้องขยับปิดนะครับไม่ให้กินนะครับ จังหวะนี้เขาแทรกกินเราก็หลบเป็นพลวันต่อไปนี้เป็นแต้มสำคัญนะครับถ้าเขาขยับสิบห้า สิบเก้าเราก็จำเป็นต้องต่อไว้นะครับเป็นเพื่อนจะเดินตัวไหนครับในจังหวะนี้เขาขยับสิบห้า สิบแปดลงมาอย่างนี้นะครับจับตาดูแต้มนี้ครับผมขยับสิบหก สิบเอ็ดให้กินนะครับแล้วจะกดสามโซเดบคอมนะครับแต่เขาตัดสินใจยอมแพ้ไปครับไม่ได้กินนะครับเจอกันที่หน้าครับผมสวัสดีครับ